ครับก็สวัสดีครับ ลงมาทุ่งนาครับมาว่าจะมาหาดูหน่อไม้ แต่ว่า <laughs> ก็มาเห็นสิ่งที่มัน สวยๆงามๆนี่เขาเรียกว่าข้าวดอนะครับข้าวดอเดี๋ยวกลับกล้องดูดีกว่ามันจะได้ชัด <laughs> สวัสดีอีกครั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้าวดอ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับพี่สาวผมเอาข้าวเหนียวมาหว่านเอาไว้นะครับ เป็นข้าวเหนียวดอนะครับ ข้าวดอนี่มันจะเป็นแค่3 เดือนก็จะออกรวง ถอกออกรวงนะครับ เดี๋ยวดู ข้าวดอนะครับเขาจะถวกและออกรวงนะครับ เดี๋ยวสักพักก็คงได้มา ทำการไล่นกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ครับ เขาจะถอกออกรวงไปแล้วนะครับเนี่ยข้าวดอนะครับ ถอกออกรวงแต่ว่า ทำไมถึงไม่ค่อยเต็มเนี่ย นะครับ แล้วน้ำก็ไม่มีมีแต่ความชื้นในผืนดินแค่นั้นครับ เนี่ยข้าวดอนะครับ ออกรวงนะครับ ข้าวกำลังออกรวงข้าวดอนะครับ ซึ่งจะหว่านปุ๋ยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำไม่มีนะครับ ก็ต้องเอาอาศัยความเป็นธรรมชาติแล้วกันว่า จะเป็นอย่างไรเนาะ ค่อยมาดูกัน เพราะว่ามันจะเป็นบางที่แค่นั้นที่มันออกรวงนะครับ เพราะว่ายังไม่ออกรวงทั้งหมดนะครับ นี่ครับการที่มันจะ เกิดช้าเร็วของแต่ละที่มันจะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหม ที่ดิ่งดิ่งขึ้นข้างบนเนี่ยออกรวงกันแล้ว แต่ว่า เนี่ยข้างล่างจะยังไม่ออกรวงนะครับ โอ้นะครับ นี่แหละขนาดข้าวดอพันธุ์เดียวกันนะครับข้าวเหนียวดอนะครับเนี่ย ที่พี่สาวผมเอามาหว่านเอาไว้ ข้างบนครับ ก็ จะออกรวง ไม่เสมอกันครับ นี่แหละคือธรรมชาติของเขานะครับเห็นไหมคุณนก ว่าแล้วเชียวนะครับ นกกระจิบนะครับ ส่วนมากจะเป็นนกกระจิบนะครับ มาแทะแล้ว เนี่ย ดูรอยเขาสิ มาแทะแล้วครับ มันยังไม่มีแป้งมีอะไรเลยข้าวนั่นนะ รีบแทะไปไหนเนี่ยเดี๋ยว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  โดนหนังกระติกเดี๋ยวโดนหนังกระติก <laughs> นะครับ เป็นอย่างนี้ครับกับ สภาพของเขานะครับ ความที่เป็นของข้าวดอนะครับ มันก็จะมีอยู่ว่า เนี่ยเห็นไหมเขาจะออกรวงไม่เสมอกันไม่เท่ากันเท่าไหร่นะครับ เอา ตามสภาพครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแหละ กับการออกรวงของข้าวดอนะครับ เราก็ไม่นึกว่าจะออกนะครับเนี่ย ไม่ได้สังเกตแล้วก็ไม่ได้ดูด้วยที่ขี่รถผ่านไปผ่านมาเนี่ย เพิ่งวันนี้แหละครับที่ เดินลงมาใกล้เดินลงมาดู ที่เคยมีหาหน่อไม้นะครับเนี่ยครับ เราก็ เพิ่งจะได้เห็นนะว่าเขาออกรวงแล้วนะครับ ทีนี้ต้องมาดูแลทั้งไก่ทั้งนกนะครับ ที่จะลงมากินข้าวดอของเรานะครับ นะ ธรรมชาตินี่ก็ ข้าวดอนี่ก็เร็วเหมือนกันเนาะข้าวดอข้าวดอข้าวดอนะครับ 3 เดือนเห็นผลแน่นอนนะครับ นี่ครับในอดีตที่ดำนา ใช่ไหม การดำนาของเขา ซึ่งกว่า จะดำนาเสร็จมาดำข้าวดอสุดท้ายเพื่อนใช่ไหม ตกก้าไว้ดำข้าวดอสุดท้ายเพื่อน เนี่ยความจริงคือ เพิ่งจะดำนาเสร็จไปแค่ ถ้าเป็นก่อนตอนดำนะเพิ่งจะดำเสร็จไปแค่เดือนหนึ่งนะครับเนี่ย ถ้าเป็นตอนดำนะ ตอนที่มีนาเยอะนารวมกันทั้งหมดนะครับ กว่าจะดำมาถึงข้าวดอนี่เป็นเวลา2 เดือน 3 เดือนนะครับกว่าจะเสร็จนะครับ ก็จะมาถึงข้าวดอเนี่ยพอดีเนี่ยเขาเรียกว่าดำนาข้าวถอกคามือ หรือว่าข้าวออกรวงคามือคือดำเสร็จเพิ่งจะไปนอนพักได้แป๊บเดียวข้าวถอกแล้วอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าถอกคามือหรือว่าออกรวงคามือนะครับ นี่ครับ รวงข้าวดอนะครับก็รวงใหญ่อยู่นะแต่ว่า ไม่รู้จะรอดนกหรือเปล่านะครับ สภาพเพราะว่า ไม่รู้ว่าแถวนี้เขามีทำหรือเปล่านาข้าวดอเหมือนเรา ถ้าไม่มีทำเหมือนกันเนี่ยมันจะลงที่เดียวเลยครับนกเนี่ย นกกระจิบนะครับเขาจะลงที่เดียวกันเลย เพราะฉะนั้นการที่เราจะดูแลคือต้อง มาคอยนั่งจุดประทัดไล่นกกันอยู่หรือเปล่านะครับมันก็ต้องดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเนาะเอาไปหาดูหน่อไม้ที่มีไหมนะครับไปก่อนครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าไม่มีหน่อไม้เกิดขึ้นเลยนะครับ เดินเลาะไปเลาะมาไม่มีหน่อไม้แล้วครับ หน่อไม้เลี้ยงนะครับเนี่ย ขนาดฝนก็ตก ดินก็ชุ่มชื้นอยู่นะครับแต่ว่าทำไมเขาถึงไม่ออกหน่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แปลกประหลาดเนาะ ปีนี้มีอะไรที่แปลกๆให้เราได้รู้ได้ดูได้เห็นนะครับ ไม่ออกหน่อเฉยเลยครับ แล้วหน่อก็ตายด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหน่อตายนะครับขึ้นมาแล้วเหลืองแล้ว เป็นเชื้อราแล้วตายนะครับ แปลกประหลาดเหมือนกันเนาะเอาไม่เป็นไรครับ เนี่ยอย่างนี้ครับ คือ ขึ้นมาเสร็จแล้วก็แห้งตายนะครับ เนี่ย ไม่ยอมออกหน่อนะครับนี่ขึ้นมาสดสุดแล้วก็แห้งตายนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่า ฝนก็ตกอยู่แดดก็มี พอได้โปรยปลายอยู่แต่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากปัญหาอะไรนะครับเนาะ มีเหมือนกันเนาะ ซึ่ง จริงๆแล้วมันน่าจะออกหน่อตลอดแต่ว่ามันก็เป็นหมดทุกต้นเลยเนี่ยอย่างเงี้ย คือ ขึ้นมาแล้วก็ตายนะครับเนี่ย หัวเน่าตายเลยนะครับเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไรเนาะ แปลกประหลาดดีเนาะครับ ซึ่งไม่เคยเจอนะครับเนี่ย ขึ้นมาแล้วก็หัวเน่าอย่างเงี้ยครับ เนี่ยอย่างนี้ไม่เป็นหน่อนะครับเนี่ยเน่า ครับ คือใบเหลืองกาบเหลือง เนี่ยอย่างเงี้ยครับ เนี่ย คือขึ้นมาเหมือนจะเป็นหน่อแต่ไม่เป็นเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เน่าตายเนี่ยเห็นไหมครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เนาะ กับหน่อไม้ของเรา เอาไม่ว่ากันครับ แต่ครับ มีออกก็ค่อยว่าออกมีไม่มีออกก็ว่าไป ตามสภาพของมันครับไปครับ เราก็จะไปดูนู่นครับ หน่อไผ่บงของเราเหมือนเดิม ว่าจะได้ไหมครับไผ่บงตรงนู้นครับ เดินมาจากฝั่งนี้แต่ว่าเขาต้องออกฝั่งนี้ครับขี้เกียจเดิน พังต้นข้าวแล้วเพราะว่าเขาออกเริ่มออกรวงนะครับ ข้าวเขาเริ่มออกรวงแล้วเราก็ต้องหาที่เดินที่มันไม่เหยียบต้นข้าวนี่ครับ ไปครับ ไม่ได้สับให้ดูนะครับเพราะว่า ไม่ได้เอาอะไรมา <laughs> มีเพียงแค่หักเอาดึงเอานะครับ เสียมก็ สับบางอันบางอันครับ มันรีบร้อนก็ เอานะพอได้กินแล้วกันนะครับการ ได้หน่อไม้วันนี้ มันก็จะรวมๆกันหน่อยนะครับ ถือว่าพออยู่พอกินกันแล้วกันนะครับ กับหน่อไม้วันนี้นะครับ ครับ นี่ครับ นี่ฮะ พอได้ต้ม อยากแกงก็ฝานแกงได้นะครับเนี่ย พอนะครับก็เรียกว่าพออยู่พอกิน <laughs> ในแต่ละวันในแต่ละวันนะครับ หน่อไม้ก็พออยู่พอกิน ไปครับ สภาพของมันแต่ละวันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไปครับ ครับเราก็ได้มาตัวหนึ่งครับ มาหาอยู่หากินตามห้วยตามหนอง ครับพอได้กินครับตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับเนี่ย พอได้ทอดแซ่บๆเลยนะครับเนี่ย ครับ สวยๆจัดกันไปครับ สุดยอดนะครับ เรียบร้อยนะครับปลดเรียบร้อยนะครับ สวยๆเลยครับ ถือว่าได้ตัวหนึ่งแล้วไปครับ ดูเรื่อยๆว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ไปครับไปดูสรุปกันอีกทีนะครับ ผลงานการมาพักสายตานะครับการมาพักสายตานะครับ จ้องมากเล็งมากไม่ดีนะครับก็ต้องพักกันหน่อยนะครับกับสายตา ถือว่าพอได้อยู่ได้กินกันแล้วกันนะครับวันนี้นะครับ การพักสายตาของเรา กินอิ่มท้องอีกแล้ววันนี้นะครับ ครับบ๊ายบาย ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินกันแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆทุกคนทุกท่านนะจ๊ะนะจ๊ะ